นี่ป้าน้อย
อืม
ชึบ
อืม
เดี๋ยวไว้เลยพ่อ ไว้เลย
โอ้ได้สวนเลยวะ นี่บ่ลุง
ไปมาพ่อพ่อ เดี๋ยวไปเอาคู่ให้ ได้บ่ ได้บ่ เป็นไหน พ่อโคตรเก่ง เฮ้ยพ่อ พ่อปังจัดเดี๋ยวบ่
ยัง
ปลา
เดี๋ยวสิไปหยังว่าจะจะไปเอาไปไป
เขาเขาไปจับใส่อ่ะ นี่เดี๋ยวปลาหน่อย
ไปไปละ เนี่ย
ปลาหน่อย นี่มันเกาะ พอเอาเห็นเนี้ย
เฮ้ย
นี่เกาะอยู่นี่
อืม เนี่ยจะไปจุ่มไหมล่ะเปียกตัว
โอ้ย
จะไปเอาไก่ปากเด้อเอาไก่ปากเด้อ
ตายบ่
ได้แล้วเนาะ
มันกระเด็นไป เอาว่ากลางสิ อืมอยากว่านั่น
ปวดว่าบ่ได้ดอก
เออว่าแหมันหนัก
นี่ว่าอะไรจังไหน อืม มามามาพี่เอาคู่พี่คู่
เอาคู่ไว้แนะนำ
อ๋อ นี่ไปนะนะเล็ก ตัวนึง
ไป
เมื่อวานแหน้ำไหล ก็ น้อง วันแหปลาเข็งหน่อย
โอ้ยพ่อนี่มันปลาตาย นี่แหละ นี่กับปลาตาย
อย่าไปอย่าไปอย่าไปมาพี่มาพี่มามามา ไปเร็ว ไปกวนแม่ปลาพอเดี๋ยวว่านเหี่ยวปลา <coughs>
ชะชะ ตอนดับบุญยัน
อย่าไปอย่าไป อย่าไป
ฮะ
ไป
เอ๊ะ
ออกจากออกนี้ออกกันนะเพื่อนเร็ว
ได้แล้วปังจิตจับปลา
นี่หาตัว ลูกมันมาเตะกล่องนะลูกมาเตะโทรศัพท์ตกน้ำ
วันนี้มาวันเห
ยับไปหุ่นยับไปหุ่นยับไปหุ่นยังเห็น อันน่ะพ่อพ่ออ่า เจ๊ไปทัวร์เลยแม่ล่ะ มามาอย่าไปไปให้ปลาขึ้นมาลูกปลาขึ้นมาอย่าไปอย่าไปอย่าไป อย่าไปปลาขึ้นมา
คุณเดนเนี่ยหอยมากเลย รถตุ๊กตุ๊กตุ๊กบรรทุกตุ๊กตุ๊กถ่ายถ่ายถ่าย
วันนี้เมื่อวานแหปลาเข็งหน่อย
เจ๊หอยเจ๊หอย
นะครับน้ำ ไหลความถนนเนาะ
หอย
กับปลาเข็งหน่อย ปลาเข็งหน่อยพ่อได้ไป
นอน
ต้มเสียบักกะดัน ปลาเข็งน้อย ตัวน้อยๆพี่น้อง <coughs> ปลาเข็งหน่อยบ้านปลาเข็งหน่อย
เจ๊หอยมาปลาบอ
มึงเนี่ยไปกันในหัวหรือไปในหอย มึง มึงยังไงไปยัง
บางจับแต่ปลาน้ำ
เนี่ยอยู่นี่ไปนะยังไง ยังเนี่ย
เจ๊หอยมาเห็นหยัง
<coughs> โอ้ยผู้ใหญ่บ้านก็จะมาตรวจเบื้องน้ำหน่อยเนาะ <coughs>
จานใหญ่มืด
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าเองมาหาเกี่ยวยามคนหนีจักเกี่ยว
หาเกี่ยวหญ้ายามคนหนี
เกี่ยวใส่กับเกี่ยวใส่กับบ่
ยังบ่หนียังบ่หนียืนอยู่นี่
ปลาเชียงหน่อยกับ
ลาว่าแม่นหมู่หนีเจ้าของหน้าสิได้ดิน
ได้หาตัว
เออ
ในหมายความว่าเจ้าของหน้าแหม
ระวังหน้าเพิ่นลูกมึงมึงจะปาก ครับ เมื่อวานไปเชียงหน่อยพอได้ไปต้มใส่บักกะดัน
เออแม่นอยู่ได้บ่ได้บ่
ได้สี่ห้าตัว
เฮ้ยพี่ได้น้อยแต่
อันอีกสามเที่ยก็กินบ่เบิด
คนเที่ยวนี่เนาะ
เห็ดเค็มๆเด้
คนมาดูเนาะ
เห็ดเค็มๆจักหน่อย
อืมน่ะสวดมือเช้ามัน
ได้สิบสามตัว
ครับครับ
มือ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 เช้าเป็นอันเป็นปลาคอน้อย
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะไม่รู้จะมาท่าน
รถหมอ
มาผู้ใด
เอาเนี่ยจันดี
เอาไปจะดีไปหยัง
เนี่ยจันดีหาบ
หาเป็นอย่างอ่ะ
เอา
หอบพูดน่ะสวดเร็วๆ
เอาตัวไหนมาฟองนี่
<laughs> เอ้ยโอ้ยน่าบ้าบานูบา
โอ้ยก็กระยานรถหมอเพิ่นมาก่อน ว่าบ่ทันดอก
หอบหอบ หอบเฉยๆ อีลาเอารถออกไปทางพุ่นแม่ไปได้เที่ย
นั่นล่ะ ลูกไปก่อนเนี่ย โอ้ยบ่ทันดอก บ่หมันบ่หมัน
รถมาผ่านสิ
ถอยถอยถอย บ่หมันบ่หมัน
บ่คือติ
บ่หมันบ่หมัน
เราคนไทยบ่
อะไรคนขายอยู่ไหนล่ะ
เออ
โอ้อ๋อ เจ็บป่วยฉุกเฉิน
อืม
หนึ่งหกหกเก้าก็แล้วกัน
เออเอิ้นเอา
ครับ บริการพี่บริการน้อง
ของอบตศรีสว่าง
ของอบตศรีสว่างพี่น้องเพิ่นมาเพื่อเพิ่นเนาะครับผม
เพิ่นเนี่ยมาครับยายจันดีว่าซั่น
ครับป้าแม่จันดี
ยายจันดีหอบ
แม่จันดีหอบไปหาหมอนี่แหละครับ บริการ
จันดีดีใจ
กับบริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับจากอบต ศรีสว่าง
ร้อยเอ็ด
นะครับ
เริ่มทำการแล้วอาหารเพิ่นซ้อมรถ
นะครับโอ้
แม่หอยขันใดปลาเย็บมาให้เด้อ
นะครับ
เออ
ผมก็มาวานแห นะครับมาวานแห
ก่อนจะ
หมดเลย
ใช่
นี่ครับ
รถอย่างนี้จำได้นะ
นั่น <laughs> โอ้ ครับโอ้จิ้ม
ยศเขาบด่านมันซะ
รถตำรวจหน่อย
ตำรวจเรียกกล้วย
พูดเลย
ตำรวจเลี้ยงกล้วยพี่น้องเอ้ย ตำรวจเลี้ยงกล้วย
ขอเอาเกือบไปไปเนี่ย
อยู่ดี อยู่ดีๆว่ามักดี
เกือบฟาง
หากล้วยมาเลี้ยง กล้วยตัวละห้าแสนเพิ่น
อืม ฮิปโป
ฮิปโปหน่อย
เอาปลาลงมามาอยู่มาพี่เลยไปกันมันลูก
แต่ดำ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 
ดาวมันจะมาเตะขากองพอตกตกน้ำเด้นี่
โทษ
มึงเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด จะขยับ
นี่ล่ะอย่าขยับมันสิล้ม
มันจิล่ม มาได้ไฟว่าสิบ่ปากยากได้ล่ะ
อืม
ผิดสัญญากันแล้ว
ว่าตอนไหน
เนี่ยเอาเอาลงไปได้บ่
ไปมาอีก สิมานี่ล่ะ
พ่อมีจักโตนะเบิง
เลี้ยวในน้ำอยู่จักบ่นอหลายปานนั้น
ได้บ่หัน
ในกล่องได้บ่
บ่
อืม
ในกล่อง
มันมาบ่ทัน
เจ้าวันนั้นบ่ทันตอน
อืม
เจ้าต้องไปอยู่ปุ่นปุ่นถ้าปุ่นมันจังไปดู
เออ
รถพ่อ รถแม่หนิงพ่อเอ
เนี่ยเออ มาเลยมาเลย นี่แหละพี่น้องว่านแหน้ำถนนเนาะเป็นเรื่องธรรมดา
เออแล้วสั่งแต่รถไว้ถนนแหลน
นะครับ ต้องทำใจพี่น้อง เขาสิไปหารถไปได้เด้เพราะว่า ถนนนี่เป็นหมองรถแล่น เออเขาเป็นผู้มาวานเองมันก็ต้องทำใจเนาะครับนี่ ก็ต้องทำใจ ถ้าก็มาได้ใช้ก่อนนี่
เดี๋ยวมาเตี้ย
อืม
เหตุงาน
ปฏิวัติมาดูกับเป็นถนนรถแล่น
เออถนนรถแล่นเนาะ
ถนนรถแล่นกับเฮ็ด
ครับ เป็นถนนรถแล่นเนี่ย
เป็นหยังอีละบักนี่
เอาอันนี้ อันนี้กับบิ๊กนครผือ
อืมผู้ผู้มีจิตกับมา
เออ บิ๊กนครผือ ไปเมืองหน้าทุกหลุมจะได้ล่ะ รถเรียกเพื่อนไปว่างหันนี่ <laughs> บิ๊กนครผือ
บ่ขอเต้ยบ่
ครับซ้ำล้อ ปลาขึ้นมาเนาะครับกะ ช่วงนี้บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะพายุ โนรูพี่น้อง กำลังพัดผ่านเขาในเอ้ยพัดผ่านเขาในประเทศไทยเกือบทุกจังหวัด นะครับ อากาศระมัดระวังกับพี่น้องกับน้ำในลำน้ำเสียวในน้ำน้ำมูลต่างๆว่าจะเป็นทางอุบลเนาะทาง อำเภอวารินชำราบ นะครับ กับน้ำท่วม บ้านน้ำท่วม ไหหน้าน้ำท่วมหน้าพี่น้องครับหลายหมื่นไรครับผม นะครับหลายหมื่นไรแล้ว นะครับก็ เหตุจังไดนะครับเป็นภัยธรรมชาตินะครับเป็นภัยธรรมชาติกันแล้วกันเนาะครับเราก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ นะครับ บางสิ่งบางอย่างก็หลีกเลี่ยงบ่ได้บางสิ่งบางอย่างก็หลีกเลี่ยงได้พี่น้อง ครับ ก็สู้กันไปเนาะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยกันแล้วกันนะครับนี่คือนะครับรถที่มองเห็นนะครับรถ มารับ คนไข้เนาะครับรถจากอบตศรีสว่างพลสายร้อยเอ็ดนำพี่น้องมารับคนไข้นะครับ หนึ่งหกหกเก้าบริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับเป็นเนี่ยมารับคนไข้อยู่บ้านโนนพยอมคนป่วยคนไข้พี่น้องเนาะไปส่งยังโรงพยาบาลนะผมนี่ครับ นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสว่าง นะครับเออ มารับคนไข้ไป นะครับ มารับคนไข้มารับคนไข้ นะครับ แล้วคนไข้คนป่วยรถหนึ่งหกหกเก้านะครับบริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็แล้วกัน นะครับ ก็ เจ็บไข้เจ็บ เอ็นเป็นไข้เพิ่นว่าเนาะก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ นะครับเป็นถนนสิบ่ดีก็ต้องมานะครับผม เพราะว่าเป็นหน้าที่ ครับแต่ละคนก็ปฏิบัติหน้าที่
พ่อบ้านได้แล้ว
ครับ ในการมอบหมายกันแล้วกัน รอก่อนลูกรอก่อนให้ปลามาก่อน ยาวเลยยาวเลย พี่น้องว่าสิวันที่ใดรถก็มาบ่เช้าเนาะนักถนนเนาะพี่น้องจะไหนล่ะครับผม ถนนรถแล่น นะครับเนี่ยบ่ว่าเข้ากับไม้ละคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์ <laughs> มันสิได้ว่านจักเจียบ่แบบนี้พี่น้องเอ้ย รอก่อนครับรอสักครู่ครับรอสักครู่ถ้าคราวเดียว
ว่า
ค่าตัวบาท
เอ๊ะ
อืมลูกค้า มามาท่านมันนั่น ตื่นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่มามามา โอ้โอ้เจ็บกินเห็นไหมบางเลย โอ้ตอนเกือบย่าง ตอนเกือบย่างเจ็บกินเลยพี่ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหยียบน้ำกับเงี้ยวตัว ตัวแล้ว โอ้เจ็บตีนเลยเนาะ
ให้บอกให้ปลาเกิด
ก็เกิดกันแล้วพระท่านปลานี่แล้วปลามันเร็ว ปลามันเร็วปลามันเร็ว ประมาณพี่น้องประมาณ ไปเชียงหน่อยเรียนเร็วพด เรียนเร็วแห้ง